สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะพามาปรับสภาพดินทุเรียนนะครับเนาะ การปรับสภาพดินทุเรียนของผมก็จะเป็นใช้ฮิวมิกผงครับละลายน้ำน้ำก็จะใส่ถังหนึ่งครับสิบลิตรคนให้มันละลายครับทุเรียนผมก็ได้อายุสี่เดือนนะครับเนาะครับลาตามเหงาเลยครับ ตามโคนครับทรงผมครับเพื่อปรับสภาพดินดินผมเป็นดินทรายครับต้องมีตัวซอยครับ เพื่อจะให้ดินร่วนซุยหมู่ใส่เศษหญ้าเศษวัชพืชมาปกครับเพื่อจะให้มันย่อยสลายให้เป็นดินดีคนครับคนให้ละลายครับครับผมลาดตามโคนมันครับทรงผมครับทุเรียนดินทรายครับ มีตัวซอยครับ สารปรับสภาพดินฮิวมิกครับเพื่อจะให้เป็นดินร่วนซุยใส่เดือนละเทื่อครับทุเรียนสี่เดือนครับ ใส่เลยครับหนึ่งช้อนโต๊ะครับ คนครับให้มันละลายครับอายุสี่เดือนครับลาไปเลยครับตามเหงาครับตามช่วงพุ่ม ต้นก็บ่ค่อยงาม ครับผมหลังจากผมลาดฮิวมิกแล้ว ผมก็พามันยางเลาะเบิ่งทุเรียนนะครับเนาะ ตัวนี้มันใบยอดแห้งครับ ตัวก็กำลังฟื้นกำลังปลงใหม่ครับ ดอกม่วง ม่วงกำลังเป็นตัวครับ เสียบยอดจะปีกว่า ครับผมต้นหนึ่ง อันนี้กำลังแทงยอดยอดที่สามนะครับเนี่ยครับ ยอดที่สาม ได้ปลูกมา ทุเรียนสี่เดือนครับ ทุเรียนดินทราย ครับผมต้นหนึ่ง อันนี้ก็ยอดแห้งครับ ตัวก็กำลังปลงใหม่ครับ ครับกำลังปลงใหม่ ยอดต้นก็บ่ค่อยงามปานใดครับ ตัวกำลังฟื้นขึ้น ยอดก็กำลังงามครับ เฟี้ยงเริ่มบางแล้วผมจะเอาเฟี้ยงมาปกอีกอยู่ครับ รอบนี้ เพราะว่าอากาศมันหนาว เพราะว่ามันเฮ็ดให้ทุเรียนมัน ช็อกครับตัวนี้งามขึ้นนะครับนี่ ต้นก็สี่เดือนครับ ยอดกำลังยาว ยอดที่สามครับ ทุเรียนดินทราย ครับผม ตัวนี้ก็ยอดใหม่กันครับ คูถึงเบิดเลยยอดใหม่ ยอดใหม่กำลังขึ้น ครับแจกยุงลางครับเต็มเลย นี่ก็มะม่วง ที่เสียบไว้ที่ถ่ายคลิปรอบก่อนนะครับตอนนี้แจกยอดแล้วครับ ต้นก็งามอยู่ครับ ยอดที่สามกำลังแตกยาว มองต้นกันยอดยาวแล้วครับ มันเสียบเป็นมะม่วงโชคอันนั้นครับนี่ อ่าตัวนี้ออกดอกแล้วครับเสียกินหมากแล้ว ครับผม ดอกเต็มเลย เสียบยอดแต่ปีกว่า นี่จะเป็นทุเรียนครับ ตัวนี้ งามกว่าหมู่ แต่ตัวนี้เริ่มไม่เลี้ยงแล้ว ใส่เข้มปุ๋ย ปุ๋ยหมักครับ ตัวตัวนี้งดก่อนอยู่ครับ ราดฮิวมิกซอย ช่วงนี้ยอดแม่กำลังงามครับ ต้นนึงครับ ต้นนี้ซื้อปลูกใหม่ครับ ซื้อมาต้นละร้อย ปลูกได้เดือนกว่าครับยอดกำลังแตก ต้นหนึ่ง นี่ก็ต้นละร้อยครับ ซื้อมาปลูก เสริม ไอ้ตัวนี้ซื้อมาแปดสิบบาทครับตัวนี้ กำลังแตกยอดครับ ยอดกำลังขึ้นครับแปดสิบบาท ปลูกหลายอย่างอยู่ครับส้มโอก็มี คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ